ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการนาทีธรรม ซึ่งเป็นรายการที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดุจแสงเทียนส่องธรรม ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าบางคนบางท่านเนี่ยก็ตกงาน บางท่านก็ทำงานด้วยความยากลำบาก คราวนี้ ธรรมะที่อาตมาภาพเนี่ยจะมากล่าวในวันนี้เนี่ยก็ว่าด้วยเรื่องของความสำเร็จนั่นเอง ก็คือเรื่องของจักรสี่ จักรสี่เนี่ยมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกัน4อย่าง ประการที่1คือ ปฏิรูปเทสวาสะคือการมีถิ่นที่อยู่ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอยู่อาศัยหรือว่าการใช้ประกอบอาชีพทำมาหากินเนี่ยส่วนนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่ดีที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน ประการที่2เนี่ยก็คือ สัปปุริสูปัสสยะคือการคบสัตบุรุษหรือว่าคนดีนั่นแหละแต่ว่าคนดีที่ว่าเนี่ยก็สามารถที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับเราได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรู้เหตุรู้ผลหรือว่าการปรับในเรื่องของการทำงานนี่ก็เป็น สิ่งสำคัญอีกเช่นเดียวกันที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ ประการที่3คืออัตตสัมมาปณิธิ คือการตั้งตนเป็นคนดีการตั้งตนเป็นคนดีเนี่ยในการปรับตัวหรือว่าปรับวิสัยทัศน์ทัศนคติต่างๆเนี่ยในการทำงานเนี่ย หรือว่าการปรับปรุงในเรื่องของนิสัยส่วนตัวหรือว่าการที่เราเนี่ย สัมมาเลเทเมาหรือเกเรเนี่ยการปรับตัวเช่นนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าถ้าเราทำได้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนดีนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน ประการสุดท้ายคือปุเพกตปุญญาตาคือการมีบุญเก่าบุญเก่าที่ว่าเนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่า ในชาติปางก่อนเนี่ยเราได้ทำบุญหรือว่าทำกรรมเช่นไรเอาไว้ และจะส่งผลกับเราเมื่อไรเนี่ยแต่ถ้าเรามองย้อนกลับมาเนี่ยในปัจจุบันและอนาคตเนี่ยสิ่งนี้จะเป็นตัวกำหนดให้เราเนี่ยสามารถ ที่จะประสบความสำเร็จได้ถ้าเราตั้งใจเสียตั้งแต่วันนี้ปัจจุบันณ เวลานี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเราสามารถที่จะกำหนดอนาคตที่จะ ประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน ก็ขอสรุปในเรื่องของ4ประการที่กล่าวไว้ข้างต้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนในเรื่องของการ ทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จสิ่งสำคัญก็คือตัวเราหรือว่าบุคคลนั่นแหละที่จะทำให้เราเนี่ยก้าว ไปข้างหน้าได้อย่างสมบูรณ์แต่องค์ประกอบข้างๆก็คือบุคคลและก็สถานที่ที่เหมาะสมเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกื้อหนุนให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ก็ขอฝากธรรมะข้อนี้ไว้เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองสติปัญญาของท่านสาธุชน เพื่อที่จะได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป ขอเจริญพร ถ้าโยมเห็นว่าธรรมะนี้มีประโยชน์ต่อโยมเนี่ยก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปธรรมะดีๆในตอนต่อไปขอเจริญพร